พี่ชายว่าใช้ช้างลากมานะครับผม แล้วเอามานอนไว้ตรงนี้นะครับผม ตอนนี้ เหนื่อยครับผม <laughs> นี่ฮะ
งัวนี่จุดมันนี่มันที่ขลำมันจะมันจะมันจะ
อ๋อ
มันจะมันยิงได้
ผ่อนคลาย
เออ
ครับผม สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมหนุ่ม mpengc ในช่องของ YNP แล้วนะครับผม แล้วตอนนี้ผม มาที่สวนนะฮะพี่ชายนะครับผม แล้วก็ตอนนี้นี่ครับผม <laughs> นี่ทำอะไรอยู่ครับผม
ใช่ยวกครับ
อ่า นี่ซอยหยวกนะครับผม นี่ฮะ หยวกนะเป็นหยวกต้นกล้วยนะครับ แล้วก็จะซอยแบบเล็กๆแบบนี้ แล้วก็จะให้วัวกินนะฮะ นี่ครับผม ก็วัวมีทั้งหมดอยู่สิบกว่าตัวนะพี่เนาะ
ครับ
เกือบยี่สิบนะฮะ นี่ฮะ เนี่ยเราก็มานะเดี๋ยววัวมันก็จะมานะครับผมเนี่ย มันรู้นะครับว่าเจ้าของเขาจะทำยังไงเรามาดูวิธีครับผม แบบ คาราบาวนะฮะ โอ้โห นี่ครับผม แบบ นี่ฮะ มีวิธีการ ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งเลยนะ ที่ผมว่า น่าจะ น่าจะ ดีเลยนะครับผมก็ง่ายๆนะครับเนี่ยครับผม เป็นอาชีพแบบอิสระนะครับ เนี่ยวัวก็จะมากินนะครับผม ช่วงไม่มีหญ้าแบบนี้นะฮะวัวมันก็จะมากิน นะครับอ่าหยวกกล้วยที่ซอยไว้นะฮะมันก็จะกินเป็นจุดเป็นจุดนะนี่ฮะ ในหยวกกล้วยตรงนี้นะครับ มันก็จะมี นะครับมีเกลือนะฮะแล้วก็มีพวกแกบนะฮะแกบอ่อนก็จะผสมไว้นะครับ วัวมันก็จะชอบกินนะฮะนี่ครับผม นี่ฮะ ก็จะให้เป็นจุดอย่างนี้ถ้าไม่งั้นมันก็จะแย่งกันนะครับผม นี่ฮะ โอ้โห แล้วก็ช่วงนี้ สาเหตุนะฮะสาเหตุที่ต้องทำแบบนี้เพราะว่าช่วงนี้ในนาเราเนี่ยมัน หญ้ามันไม่ค่อยจะมีนะฮะก็เลยต้องต้องหาต้นกล้วยอะไรแต่ถ้าปกติแล้วถ้าหญ้าเยอะนะฮะเราก็จะให้มันอยู่ในสวนเลยเพราะว่าตอนนี้ล้อมล้อมไว้หมดแล้วนะฮะ ล้อมวัวไว้เนี่ยเป็นคอกเลยนี่ไหมฮะ นี่ครับผมจะเป็นคอกแบบนี้เลย นะฮะคอกวัวนะฮะ โอ้มีวัวเล็กด้วยนะครับผมนี่ฮะ ก็จะกินทั้ง หยวกกล้วยนะฮะแล้วก็มี เฟืองหญ้าคาหญ้าเฟืองนะฮะที่เสร็จจากการทานข้าวตีข้าวเสร็จนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ชีวิตการเลี้ยงวัวครับผมก็เป็นอีก อาชีพหนึ่งนะฮะที่ผมว่า รายได้ดีเลยนะครับผมถ้าถ้ามีทุนไว้นะครับ ตอนนี้ถ้าอยู่ที่นี่ก็น่าจะ คิดละตัวละหมื่นก็พอนี่ครับผม ถ้าตัวละหมื่นนะฮะตอนนี้มีเกือบยี่สิบตัวก็สองแสนนะครับผมแค่นี้ที่เราเห็นเนี่ย ตอนนี้พี่ชายก็อยู่นู่นนะครับผม ก็จะล้อมรั้วนะสังเกตดูว่าเราจะล้อมรั้วนะครับ เป็นสวนเลยล้อมรั้วไป นะฮะโอ้โหล้อมรั้ว แล้วก็ให้วัวมากิน หญ้านะครับแล้วก็พอช่วงแล้งๆเราก็ต้องหาต้นกล้วยมาเสริม นะครับ ประมาณนี้ครับผม โอ้โห ธรรมชาติมากครับ นี่ครับผม วัวมันก็จะกินนะฮะหยวกกล้วยนะครับ ก็มีลำข้าว แล้วก็มีเกลือนะครับ นี่ฮะ พอวัวทานเสร็จนะฮะ นี่ครับผม พอมันทานเสร็จ มันก็จะรู้ว่ามันหิวน้ำมันจะไปกินตรงไหน นี่ฮะ ไม่ต้องตักน้ำไม่ต้องทำอะไร เพราะว่าตรงนี้เป็นห้วยนะฮะ นี่ครับผม นี่จะเป็นลำห้วย เนี่ยต้องล้อมไว้นะ นี่ครับผม แล้วมันก็จะลงมากินตรงนี้เลย โอ้นะฮะ แหล่งน้ำธรรมชาติจริงๆฮะ นี่ครับผม ก็จะลงมากินที่แหล่งน้ำตรงนี้นะฮะ น้ำตรงนี้ก็จะไหลไปที่สวนผมนะครับ ก็ไหลไปที่นาผมเลยนะครับ ก็นี่ฮะ ผมว่าบรรยากาศแบบนี้ดีมากครับผม เป็นชีวิตแบบพอเพียงชีวิตแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็อยู่กับธรรมชาติ แล้วก็ได้อยู่กับตัวเองนะฮะ ก็มีความสุขครับ เห็นพี่ชายมีความสุข ก็เมื่อมีโอกาสได้อยู่แบบนี้นะครับ ผมก็เป็นช่วงปิด อ่าเขาเรียกว่าอะไรสิ้นปีเนาะ ก็มีโอกาสมาที่บ้าน ก็มีมาพักที่บ้าน ก็รู้สึกอยู่กับธรรมชาตินะเพื่อน รู้สึกอยู่ที่ไหนก็ไม่สุขใจเท่ากับอยู่ที่นี่นะ ผมชอบชอบบรรยากาศ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องของอ่าการดักหนูนะครับ การวิธีการดักหนูหรือว่าดักแบบธรรมชาตินะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่เหมือนกับที่เราดักเมื่อวานนะครับ แต่วันนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวพี่ชายจะพาผมไปดูแหล่งนะฮะ แหล่งการอ่าดักหนูนะครับ วิธีการล่าอีกแบบหนึ่งนะฮะของพี่น้องที่นี่นะฮะนี่ฮะเห็นไหมฮะ โอ้โห ธรรมชาติสวยงามครับผมแล้วก็มีวัวเยอะแยะมากมายนะฮะไม่ต้องวุ่นวายกับคนข้างนอกนะฮะ นี่ฮะ โอ้ อันนี้เป็นลูกมันเนาะไอ้เนาะ
ตัวนี้ที่ไอ้เคยรักษามาก่อนนะกะ
อ๋อ
ที่ แมงแมงมาเจาะนั่นนะ
นี่ฮะ
อืมไม่ได้
อยู่
เคยคนขนาดตัวเนี้ย
อ่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ไอ้ว่าเนี่ยถ้าขี่หลังได้นี่นะเขาต้องฝึกหน่อยนะ
อ๋อ ตัวนี้
อ่า
ถ้าเราจะฝึกขี่หลัง
อืม
นะฮะ เราก็นี่ได้เลยนะครับ นี่ต้องเลี้ยงมันประมาณเล็ก
นี่วะถ้าอย่างนี้ไอ้จะกินอย่างนี้
ๆ อ่า นี่ฮะ
ไอ้กลับได้นะอืม
นี่ อ๋อ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะสอนฝึกในการขี่ใช่ไหมฮะ
ประหยัดน้ำมันตัวเนี้ย
อ่า ประหยัดน้ำมัน <laughs> นี่ฮะ
อืม มันบอกเลยนุ่ม
อ๋อ มันต้องคุ้น
ว่าไอ้นี่นี่มาตัวไอ้กามแค่ไอ้ยูมันไอ้เล่นตัวมา
นี่ฮะ ต้องคุ้นกับเจ้าของ
มันอีกหน่อยนะมันจะจิ้ม ผล
นี่ฮะ
งัวนี่จุดมันนี่มันที่ขลำมันจะมันจะมันจะ
อ๋อ
มันจะมันยิงได้
ผ่อนคลาย
เออ ก็คอแห่งตี
อ๋อ นี่ครับผม
มันต้องไล่โจรเลยนะตัวนี้นะ
ก็ เดี๋ยวอีกหน่อยจะฝึกนะฮะเดี๋ยวเรามาดูว่า จะสามารถขี่มันได้หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวพี่ชายก็จะจะฝึกมันเนาะตั้งแต่เด็กๆนะ นี่ครับผม ชีวิตแบบโอ้โหนะนู่นก็เป็นภูเขานะฮะ ล้อมรอบแล้วก็ธรรมชาติสวยงามครับผม ตอนนี้ดวงอาทิตย์ใกล้จะตกเดี๋ยวเราจะไป หาดูกับดักนายเนาะ ครับเดี๋ยวพี่จะพาไปดูกับดักนะฮะโอเคเดี๋ยวตามผมไปดู เรื่องของกับดักเรื่องอะไรเงี้ยฮะก็พี่เขามีหลายหลายอย่างนะมีไก่ด้วยนะครับผมมีไก่ป่าด้วยเดี๋ยวไม่รู้ว่าไว้ อี พี หน้าแล้วกันนะถ้ามีเวลาก็เดี๋ยวจะพาไปดักไก่ป่านะครับแล้วก็พี่เขาชอบไก่ป่าด้วยนะครับผม โอเค ถ้าชอบนะฮะคลิปแบบนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ YNP ด้วยนะครับผมนู่นฮะไก่ป่าครับผม
นายนายหัวน่ะเข้าไปดูบัดเจ้านอกนายนายหัวน่ะ
พูดถึง นี่ฮะ นี่ฮะพูดถึงก็ไก่ป่าก็อยู่นี่เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมไปดูไก่ป่า ไก่ป่าตัวนี้ห้องดีนะไอ้เนาะ
อืมห้องดีฝันดี
นี่ฮะ โอ้นู่นนะครับผม
แต่ไม่อยู่ก็มันจะแห่ไปหน่อยก็
อ๋อ
ไม่
นี่ฮะ อืม ก็นะครับมันกลัว <laughs> มันไม่ใช่เจ้าของมันก็กลัวนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในครับแม่
ล่องห้วย
ล่องห้วยนะครับล่องไปตามห้วยนะไปดูว่ามี พี่เขาทำกับดักนะฮะเกี่ยวกับพวกหนูพวกอะไรเงี้ยบอกว่าบางครั้งก็จะเจอ เจอสัตว์อะไรที่มันลงมาเงี้ย ไม่รู้เป็นยังไงนะผมก็ยังไม่เคยเห็นนะเป็นครั้งแรกครับที่ผมมาถ่ายถ้ายังไงนะครับผมฝากเป็นกำลังใจด้วยนะเพราะว่าผมต้องอยู่กับฝูงวัวก็น่ากลัวเหมือนกันนะดูดูมันมาหาผมฮะ แต่ละตัวเอามาแล้วมาแล้ว นะครับผมโอ้โห สุดยอดบรรยากาศจริงๆครับผมนี่ฮะ นี่ฮะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะล่องไปตามห้วยนะครับผม เอาพี่ชายเขาทำกับดักไว้ ไม่รู้ว่าเป็นกับดักแบบไหนนะ
นี่ก่อนนี้เขาเล่าตัวจังเนี่ยนี่นะไม่ตะเคียนนะไม่ตะเคียนหลวงนะ
ฮะ โอ้นี่ฮะ
เออเขาเล่าตัวจังก่อนนะ
โอ้นี่ต้นตะเคียนครับผม
อืม
นี่ต้นตะเคียนนะครับผมเนี่ย สุดยอดเลยฮะต้นใหญ่มากครับผม โอ้ใช้ พี่ชายว่าใช้ช้างลากมานะครับผมแล้วเอามานอนไว้ตรงนี้นะครับผม นี่ฮะ ไปกันเลย นี่ฮะ
ทีนั้นไอ้มันได้แต่ตูบที่ข้างหลังนี่นะ
ฮะนี่นะ
มาใช่แต่งนี่
โอ้โหนี่จะสร้างบ้านบนต้นไม้ครับเพื่อน <laughs> อนาคตอนาคต นี่ฮะ ไปดู กับดักจะเป็นอย่างไร
นะแล้วทำอย่างนี้ต้นเนี้ยต้นหลวงนี่นะ
ฮะ
อันนี้เห็นมาประจำเลย
โอ
เห็นมากินนี่นะมากินประจำเลยนะหอกก็มากินนั่นประจำเลยนะต้นเนี้ย
้ โอ้เนี่ยฮะ ต้นไม้ต้นนี้จะมีพวกเห็นพวกฮอกพวกสัตว์ป่านะ นู่นฮะต้นใหญ่ๆนี่นะตรงฝั่งนู้นนะครับ นี่ครับผม แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปแถวน้ำนะฮะตรงนี้เป็นแม่น้ำนะ ก็เป็นห้วยนะ ที่ผมบอกเมื่อกี้ฮะมันก็จะเป็นห้วยที่ไหลผ่านไปที่สวนผมด้วย นี่ครับผมพี่ชายก็จะพาไป ดูวิถีนะฮะที่อยู่ที่นี่นะครับผม แล้วก็สร้างกับดักสร้างอะไรนะครับได้กินของป่านะครับผม เนี่ยก็อยู่กับป่าอยู่กับอะไร เนี่ยเอาไก่มามัด เนี่ยไก่ป่าก็มัดไว้ตรงนี้นะฮะ เสียงดีไหมตัวนี้
จะดีอ่ะ
นี่ขันดีมากนะครับผม ที่เอาไว้ในห้างก่อน
เออทำตัว
อ๋อนี่